สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อทำไมสิ่งเลวร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนดี การเดินทางของชีวิตมักจะถูกทดสอบด้วยความท้าทาย ความทุกข์ ความเลวร้ายที่เกิดขึ้น ทำให้คนจำนวนมากสงสัยว่าเหตุใดความยากลำบากจึงเกิดขึ้นกับคนที่พยายามใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม ใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงความลึกลับเบื้องหลังความอยุติธรรมที่เห็นได้ชัดของชีวิต โดยเราจะคุยกันในมุมที่จะช่วยเสริมพลังและสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการทำความเข้าใจความเป็นสากลแล้วก็เป็นกลางของชีวิต พลังแห่งการสร้างสรรค์ตัวเอง และความสำคัญของการต่อสู้ภายใน เรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับความทุกข์ เราจะไม่ใช้เวลากับมันในทางลบ และเราจะไม่ทวีคูณความเป็นลบของมันขึ้นในตัวของเราด้วย เรามาร่วมกันค้นพบว่าความจริงที่ลึกซึ้งที่จะพูดถึงต่อไปนี้ สามารถที่จะช่วยเรายืนหยัดนำตัวเองผ่านการทดลองอันหนักหน่วงของชีวิต ด้วยความยืดหยุ่นและความสง่างาม เราจะเปลี่ยนความยากลำบากที่ดูเหมือนจะไร้ความยุติธรรมสำหรับเรา ให้เป็นโอกาสในการเติบโตและแข็งแกร่งได้อย่างไร คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ทางช่องก็ได้จัดทำไว้ให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตา สามารถขอได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการขอบทความไปอ่านได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ ทำไมสิ่งเลวร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนดี ข้อ 1 เพราะว่าชีวิตไม่แบ่งแยกตามศีลธรรม ความเป็นกลางของชีวิตมักจะทำให้ผู้คนสับสน ชีวิตไม่แบ่งแยกระหว่างคนมีคุณธรรมกับคนชั่ว คนมีเมตตาและคนเลวทราม ชีวิตดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของตัวเอง ไม่แยแสกับความรู้สึกยุติธรรมและศีลธรรมของแต่ละคน สิ่งนี้อาจจะทำให้บางคนท้อใจอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเห็นคนดีๆ อดทนต่อความยากลำบาก ในขณะที่คนที่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังน้อยกว่า กลับดูเหมือนจะมีชีวิตที่ไม่มีอันตราย แต่ความเป็นกลางที่เสมอหน้ากันนี้สามารถที่จะเป็นแหล่งความเข้มแข็ง และเป็นที่มาของแรงจูงใจอันลึกซึ้งของเราได้ การที่เราตระหนักว่าชีวิตนั้นไม่ได้ถูกเล่นไปตามความพอใจและความโปรดปรานของสิ่งใดหรือว่าของใคร มันหมายความอีกอย่างหนึ่งว่า เราไม่ได้ผูกพันกับชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้วล่วงหน้า แต่มันถูกกำหนดโดยจุดยืนทางศีลธรรมของเรา เรามีพลังที่จะนำชีวิตไปในเส้นทางของเราเอง ตัดสินใจเลือกเอง และค้นหาความหมายของเราเอง แม้ว่ารอบตัวเราจะวุ่นวายสับสนก็ตาม ความเข้าใจแบบนี้จะสร้างความยืดหยุ่นให้เรา และช่วยให้เรามุ่งมั่นเพื่อความดีต่อไป ไม่ใช่ว่าเพราะเราคาดหวังผลตอบแทน แต่ว่าเราจะทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และก็เติมเต็มตัวเราโดยเนื้อแท้ การเปิดใจยอมรับความเป็นกลางของชีวิต ช่วยให้เรามีความเข้าใจและมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะรับรู้ว่าความทุกข์ทรมาน ความยากลำบากนั้น เป็นประสบการณ์สากลที่คนทั่วไปมีโอกาสที่จะพบ ไม่ใช่เกิดจากความผิดทางศีลธรรม นอกจากนี้ยังช่วยขับเคลื่อนแรงผลักดันภายในของเราให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เป็นสิ่งที่ดีที่เราปรารถนาที่จะเป็น แม้ในโลกที่เหมือนจะคาดเดาอะไรไม่ได้ ด้วยวิธีนี้เราจึงกลายเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบโชคชะตาของเราเอง มีความยืดหยุ่นแน่วแน่เมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอนโดยธรรมชาติของชีวิต ข้อ 2 ชีวิตไม่ใช่การค้นหาตัวเองให้พบ แต่ชีวิตคือการสร้างตัวเองขึ้นมา การเป็นคนดีแล้วก็นั่งรอเฉยๆอย่างเดียวเพื่อให้ความดีตอบแทน มักจะได้สิ่งที่เราไม่ต้องการมาแทนนะครับ อย่ายอมรับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเองกับชีวิตของเรา ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ การที่คนเราตั้งเป้าหมายที่จะค้นหาตัวเอง มันจะทำให้คุณมักจะรู้สึกเหมือนกำลังค้นหาเข็มในกองหญ้าขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ยากจะค้นพบ มันจะหลุดลอยผ่านนิ้วของเราไปอย่างสิ้นหวัง แท้จริงแล้วความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของชีวิต อยู่ที่การสร้างสรรค์ตัวเองขึ้นมาด้วยตัวเอง ชีวิตไม่ใช่การเดินทางเพื่อค้นพบตัวตน แต่ว่าเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นและก็จริงจัง เวลาในแต่ละวันนั้นจะเป็นผืนผ้าใบว่างๆให้เราวาดภาพความฝัน ค่านิยม และก็แรงบันดาลใจของเราลงไป มุมมองนี้จะเปลี่ยนการเล่าเรื่องราวของชีวิตเรา จากการค้นหาที่ไร้จุดหมายปลายทางและเคว้งคว้างว่างเปล่า ไปสู่การสร้างสิ่งที่เราต้องการด้วยพลังที่เรามีอยู่ในตัวแล้ว เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่จะอยู่นิ่งๆ นั่งเฉยๆ เพื่อรอพิธีเปิดตัวจากสวรรค์ แต่เราคือผู้สร้างที่มีพลังเต็มเปี่ยม เรามีหน้าที่คอยกำหนดรูปร่าง และปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ของเราตลอดเวลาด้วยตัวของเราเอง การเปิดรับบทบาทของผู้สร้าง คือการยอมรับพลังของตัวเรา ในการกำหนดสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของเราเอง โดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก ไม่ขึ้นอยู่กับความคาดหวังที่คนอื่นเขียนบทให้เรา หรือป้ายกำกับของโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้า มันเชิญชวนให้เราเป็นเจ้าของชีวิตของเรา หล่อหลอมตัวละครแห่งชีวิตของเราผ่านการกระทำ การตัดสินใจ และวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทาย กระบวนการนี้เป็นทั้งการปลดปล่อยตัวเรา และเสริมศักยภาพให้เรา มันทำให้เราเป็นคนที่นั่งขับอยู่บนแผงคอนโซลที่ควบคุมชีวิตของเราเอง เรากลายเป็นศิลปินที่วาดเรื่องราวในการดำรงอยู่ของเราเอง สร้างสรรค์ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เต็มไปด้วยวัตถุประสงค์และความหมาย ในการสร้างสรรค์เราไม่เพียงแต่ค้นพบตัวเองเท่านั้น แต่ว่าเรายังพบความสุขและความสมหวังในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ตามค่านิยมและแรงบันดาลใจที่ลึกที่สุดของเราอีกด้วย ข้อ 3 จิตใจของเราคือสนามรบที่เราสู้เพื่ออิสรภาพกำจัดบาปของเราและควบคุมสถานการณ์ ภายในตัวเราแต่ละคนนั้นเป็นสมรภูมิรบ ที่ซึ่งความคิด อารมณ์และความเชื่อมาปะทะกันในการต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุด เพื่อยึดครองพื้นที่คือตัวตนของเราและทำให้เราต้องเป็นไปตามที่ผู้ชนะจะบัญชา สนามรบภายในนี้เป็นที่ที่เราต่อสู้เพื่ออิสรภาพทางจิตใจและการไถ่บาปของเรา เรามุ่งมั่นที่จะเอาชนะความกลัว ความสงสัยและกำจัดความเชื่อว่าเราทำไม่ได้ จิตใจของเราซึ่งหล่อหลอมมาจากประสบการณ์และการรับรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา อยู่ในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ตลอดเวลา เรามีปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเส้นทางในชีวิตของเรา การรู้และเข้าใจถึงลักษณะสถานการณ์ของการต่อสู้ทางจิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ หมายถึงการเข้าใจว่าการต่อสู้ดิ้นรนของเราไม่ใช่สิ่งที่คงที่หรือว่าถาวร ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างไรแล้วจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ตัวตนของเราได้รับอิทธิพลจากเหตุการณ์แวดล้อมที่เราพบตัวเอง มุมมองแบบนี้สามารถที่จะเสริมพลังให้คุณได้อย่างน่าทึ่ง มันชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใหม่ หรือว่าการเปลี่ยนมุมมองใหม่ในสถานการณ์เดิม สามารถทำให้เราเปลี่ยนธรรมชาติของความขัดแย้งภายในตัวเราได้ นอกจากนี้ยังหมายความว่าแต่ละครั้งที่เราต่อสู้และได้รับชัยชนะภายในใจของเรา มันจะนำเราเข้าใกล้สภาวะแห่งอิสรภาพและความสงบสุขภายในมากขึ้น การเดินทางของชีวิตนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน มันต้องใช้ความอดทน ความเข้าใจและความเมตตาในตัวเอง และความเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับปีศาจภายในตัวเรา และกระบวนการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในตัวเรานี่เอง ที่ทำให้เราค้นพบความแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นที่แท้จริงของเรา ด้วยการมองจิตใจของเราเป็นสนามรบ เรารับรู้ถึงความเป็นจริงในการต่อสู้ของเรา ในขณะเดียวกันก็ยอมรับความสามารถของเราในการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง เราจะกลายเป็นนักรบแห่งจิตใจของเราเอง เราสามารถมีอิสรภาพและสามารถไถ่บาปให้ตัวเอง ด้วยความอุตสาหะและการตระหนักรู้ในตัวเอง ข้อ 4 ชัยชนะมากมายของเรามาจากการเอาชนะตัวเองในตอนแรกสุด สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเพื่อให้เราฝึกฝนจิตใจที่จะเอาชนะมัน ชัยชนะและสิ่งดีๆที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากภายใน การต่อสู้ที่ลึกซึ้งที่สุดที่เราต่อสู้ ก็คือการต่อต้านข้อจำกัดของตัวเอง ความกลัวที่เรามีในตัวเอง และความสงสัยที่เรามีต่อตัวเอง เมื่อเราเอาชนะตัวเองได้ เราก็จะปลดล็อกขุมพลังที่กักเก็บศักยภาพภายในของตัวเรา ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าอย่างทรงพลังในทุกด้านของชีวิต การควบคุมตัวเองนั้นเป็นรากฐานของความสำเร็จภายนอกทั้งหมด เริ่มต้นด้วยความเข้าใจและยอมรับว่าเราเป็นใคร ยอมรับข้อบกพร่องและยอมรับทุกสิ่ง และมุ่งมั่นสู่เส้นทางของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การเดินทางและการต่อสู้ภายใน ไม่ใช่การที่เราทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการมุ่งมั่นเพื่อความก้าวหน้า ที่จะเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ด้วยการเอาชนะปีศาจภายในตัวเรา อย่างเช่น การผัดวันประกันพรุ่ง ความสงสัยในตัวเอง และการพูดถึงตัวเองในแง่ลบ เราจะได้รับความชัดเจนและความมั่นใจที่จำเป็นในการรับมือกับความท้าทายจากภายนอก ชัยชนะเล็กๆน้อยๆแต่ละครั้งในตัวเราจะสร้างแรงผลักดันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมที่ช่วยเพิ่มความสามารถของเราในการประสบความสำเร็จในโลกภายนอก กระบวนการนี้ต้องใช้วินัย ใช้การไตร่ตรองตัวเอง และความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อการเติบโต มันเกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง การเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆ และการเรียนรู้จากความล้มเหลว ยิ่งเราเอาชนะการต่อสู้ภายในของเราได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความพร้อมที่จะเผชิญกับความยากลำบากของชีวิตด้วยความเข้มแข็งและสง่างามมากเท่านั้น โดยพื้นฐานแล้วชัยชนะที่เราได้บรรลุจากภายในตัวเรานั้นทำหน้าที่เป็นรากฐานสำหรับชัยชนะอื่นๆทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เรานำทางชีวิตด้วยจุดมุ่งหมายและความมุ่งมั่น โดยรู้ว่าไม่มีอุปสรรคภายนอกใดที่เราจะผ่านไม่ได้เมื่อเราพิชิตการต่อสู้ภายในได้แล้ว ข้อ 5 เคล็ดลับคือการรู้และยอมรับว่าสิ่งเลวร้ายได้เกิดขึ้นจริง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในวงจรของมันอีก การตระหนักรู้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเอาชนะความซับซ้อนของชีวิต เคล็ดลับในการลดความทุกข์ที่ไม่จำเป็นนั้น อยู่ที่ความสามารถของเราที่จะรักษาการควบคุมที่เรามีต่อความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาของเรา ด้วยการฝึกตอบโต้ทุกอย่างด้วยสติ เราจะสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งที่เข้ามาเร้าความรู้สึกของเรา กับการตอบสนองของเรา แยกมันให้เป็นคนละส่วน เป็นคนละขั้นตอนไม่รวมกัน ไม่จำเป็นต้องทำต่อเนื่องกัน สิ่งเร้าคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราแยกตัวออกมาก่อน และเฝ้าจับตามันไว้ การมีปฏิกิริยาตอบโต้ของเรา คือสิ่งที่เราควบคุมได้ทำให้เราสามารถเลือกสิ่งที่เราจะทำต่อจากนั้นได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น ความรู้และความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้เรารับรู้เมื่อเรากำลังที่จะเข้าสู่วงจรด้านลบ หรือว่ามีพฤติกรรมที่ทำลายตัวเอง ช่วยให้เราสามารถหยุดตั้งสติชั่วคราว ไตร่ตรอง และตัดสินใจโดยมีข้อมูลประกอบมากขึ้น การรู้และเข้าใจนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับความยาก ความท้าทาย หรือว่าเราจะไม่พบกับความเจ็บปวด แต่หมายความว่าเราสามารถจัดการกับความยากลำบากที่เข้ามาสู่ชีวิตได้ ด้วยความชัดเจนและความสงบมากขึ้น การตระหนักรู้ภายในช่วยให้เราเข้าใจว่าความทุกข์ทรมานของเรา มักจะเกิดจากการพยายามฝืนและก็ต่อต้านในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ มากกว่าที่จะเกิดจากตัวสถานการณ์นั้นๆ ด้วยการยอมรับความเป็นจริงที่เป็นอยู่ เราสามารถลดความเจ็บปวดที่เข้ามาเพิ่ม ที่เกิดจากการที่เราพยายามที่จะฝืนหรือว่าต่อสู้กับมันได้ นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะพอใจให้สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วเราจะได้แสดงความสามารถว่าเราเข้าใจมัน แต่ว่ามันหมายถึงการยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง ในขณะที่มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ การฝึกรับรู้เกี่ยวกับการไตร่ตรองตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การทำสมาธิแบบเจริญสติ และความมุ่งมั่นในการอยู่กับปัจจุบัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความอ่อนโยนของตัวเอง เมตตาตัวเอง และการตระหนักว่าการตระหนักรู้เป็นทักษะที่เติบโตขึ้นตามกาลเวลา เราฝึกฝนมันได้ และด้วยการฝึกฝนนี้เราสามารถเอาชนะชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่ราบเรียบ ด้วยความรู้สึกสงบและความยืดหยุ่นมากขึ้น ลดความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็น ซึ่งมาจากการขาดความรู้และความเข้าใจในชีวิต ข้อ 6 เรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณสมควรได้รับมัน ความคิดที่ว่าสิ่งเลวร้ายในชีวิตเกิดขึ้นกับเราในรูปแบบของการแก้แค้นของจักรวาลนั้น เป็นความเข้าใจที่ผิด ความยากลำบาก ความท้าทาย ความทุกข์ และความโชคร้ายในชีวิต ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราสมควรได้รับมัน แต่เพียงเพราะพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ในคำว่าชีวิตมนุษย์ ความเข้าใจนี้สามารถที่จะปลดปล่อยเราได้ มันทำให้เราเป็นอิสระจากภาระแห่งการตำหนิตัวเอง การโกรธเกลียดตัวเอง และการคอยหมกมุ่นครุ่นคิดหาสาเหตุของความทุกข์ที่ไม่รู้จบ และผลาญเวลาชีวิตไปกับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น เพราะโลกนี้เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้โดยธรรมชาติ และมันมักจะอยู่เหนือการควบคุมของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าหรือว่าตัวตนของเราแต่อย่างใด เมื่อยอมรับสิ่งเหล่านี้ เราจะเปลี่ยนจุดสนใจจากการตั้งคำถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ให้กลายเป็นคำถามที่ว่า ตอนนี้ฉันจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน การตั้งคำถามใหม่ให้ชีวิต ช่วยให้เราสามารถตอบสนองต่อความยากลำบากด้วยความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่น มันสนับสนุนให้เราค้นหาความหมายจากประสบการณ์ในชีวิตของเรา เพื่อเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น แทนที่เราจะมองว่าเราต้องก้มหน้านิ่งเพื่อยอมรับว่าสิ่งเลวร้ายมีอำนาจเหนือเรา การเข้าใจว่าสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เพราะมันสามารถสร้างความเข้าใจให้เราได้เช่นกัน มันเตือนเราว่าคนทุกคนเผชิญกับความยากลำบาก และไม่มีใครรอดพ้นจากการทดลองของชีวิต อยู่ที่ว่าใครจะเจอบทเรียนไหน ความเหมือนที่คนเรามีร่วมกันนี้เชื่อมโยงเราในฐานะมนุษย์ และสนับสนุนให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ท้ายที่สุดแล้วการรู้และเข้าใจว่า ความโชคร้ายไม่ใช่การลงโทษส่วนตัวที่เราได้รับ แต่เป็นแง่มุมสากลของชีวิตทุกชีวิต จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็ง และความเข้าใจตัวเองที่มากขึ้น เปลี่ยนการต่อสู้ของเราให้เป็นโอกาสในการเติบโตอย่างสง่างาม นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง 3 EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า 320 EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ @unlimitedmindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง Line แอดแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่อง ไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF e-book ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรก สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ 100 บาท จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ e-book ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย 500 บาทต่อ 1 ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ e-book ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง Line @unlimitedmindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ